สวัสดีครับ ผมโฟกจูโร่ครับ ก็ต้องบอกว่าจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับรายการ PGS6 หรือ PUBG Global Series ครั้งที่ 6 ครับ ยินดีกับ Twisted Minds ด้วยครับ แชมป์ 3 สมัยติด เป็นทีมแรกครับคุณผู้ชมที่สร้างประวัติศาสตร์ครับใน PUBG ของโลกเลยครับ ที่ได้แชมป์ระดับ Global Series ไปนั่นเองนะครับ3สมัยติดเลยสุดยอดจริงๆครับ ขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆนะครับ เอาละครับ แล้วผมก็มารวบรวมเหตุการณ์ให้ฟังกันคร่าวๆเลยครับ แต่ว่าคลิปนี้มีพิเศษครับคุณผู้ชม เดี๋ยวจะพาไปดูกันในเรื่องของวงครับ แล้วก็จะพาไปดูกันว่า Twisted Minds เนี่ยที่เขาแชมป์ในรอบนี้เนี่ยคุณผู้ชมเขาของจริงหรือเปล่าครับ ไปกันไวๆแบบรวบรัดกันซะหน่อยนะคุณผู้ชมในหน้า 2 ก่อนเลยครับ ไปที่กลุ่มแรกก่อนเลยครับคุณผู้ชม T1 ครับ FW ครับ 4M แล้วก็ Luna ครับคือต้องบอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับจากผลลัพธ์ที่เราได้เห็นกันในรายการนี้ครับมีการปะทะไวครับมีการ move ที่เกิดความผิดพลาดในการที่โดนตัดไปก่อนนะครับปัจจัยหลาย ๆ อย่างมันเยอะเลยครับคุณผู้ชม แต่ก็ต้องพูดตามผลลัพธ์ที่เห็นเลยครับก็เอาใจช่วยกันต่อไปครับไล่เรียงขึ้นไปครับคุณผู้ชม TDT ครับ T5 ครับ New Happy ครับกวางดองฟรีครับก็คือต้องบอกว่ามีขึ้นมีลงครับมีช็อตฮือฮานะครับหลาย ๆ อย่างหลาย ๆช็อตหลาย ๆ เหตุการณ์นะครับที่ผ่านมาครับแต่สุดท้ายครับการส่ายของฟอร์มที่ขึ้นลงครับบวกกับรูปแบบของวงด้วยปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะคุณผู้ชม ก็ต้องบอกว่าทำให้พวกเขาเนี่ยไปได้ไม่สุดในรายการนี้สักเท่าไหร่กันเลยครับก็เอาใจช่วยกันต่อไปนะครับแล้วใครเชียร์ใครก็ลุยกันต่อเลยครับในส่วนของ Day Trade ครับคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่ามีการเรียกเสียงเฮจากแฟนๆชาวไทยเลยครับโดยในวันแรกของรอบ final คุณผู้ชมกดไปถึง 2 ไก่เลยอะไรครับโอ้โหผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ใจฟูมากๆนะครับสุดท้ายครับ Day Trade ถึงแม้ว่าจะไปได้ไม่ตามเป้าอย่างที่คุณผู้ชมคาดหวังกันนะครับแต่พวกเขาก็เป็นทีมไทยทีมเดียวตอนนี้ครับที่ไปลุยกันต่อใน PGC 2024 นะครับที่กัวลาลัมเปอร์ครับคุณผู้ชมที่ประเทศมาเลเซียยังไงก็ฝากติดตาม Day Trade ต่อกันด้วยนะครับยักษ์ใหญ่หนึ่งทีมครับจากซาอุดิอาระเบียคุณผู้ชมทีม Falcon ครับคือต้องบอกว่าวันที่2เนี่ยนิ่งมากนะครับจบ 16 16 15 ไปเลยเลยครับแต่ว่ายังดีที่ได้กลับมา 3 ไก่เลยสำหรับวันสุดท้ายคุณผู้ชม แต่ก็ถือว่าเป็นการเล่นเพื่อทบกับในวันที่ 2 นั่นแหละครับทำให้พวกเขาครับไปไม่ถึงฝันอีกหนึ่งทีมเหมือนกันเลยครับอยู่กลางตารางไปนั่นเองคุณผู้ชม แต่ก็ยังดีเลยครับที่ยังได้เห็นรอยยิ้มจากพวกเขาเหมือนกันเลยครับส่วนของหัวตารางครับคุณผู้ชมก็ทำได้สม่ำเสมอนะคุณผู้ชมอย่าง TSM ครับต้องบอกว่าฟอร์ม 2 วันแรกค่อนข้างโอเคเลยแต่วันที่3เนี่ยมีการเสียไวไปแล้วก็ทำให้ฟอร์มของพวกเขาเนี่ยนิ่งหยุดไปซะอย่างนั้น ก็ต้องบอกว่า TSM ครับในส่วนของรายการระดับโลกของ PUBG Global Series พวกเขาทำได้น่ายินดีและน่าดีใจจริงๆนะครับสำหรับฟอร์มของพวกเขาครับแต่ต้องบอกว่าใน PUBG Global Series 6 ที่ผ่านมานะครับในรอบ final โดยเฉพาะสุดท้ายครับคุณผู้ชม TSM ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับสำหรับครับเพื่อนบ้านของเราเวียดนามครับก็ต้องบอกว่ารายการส่งออกนี่ไว้ใจได้ตลอดนะคุณผู้ชมเอาเรื่องจริงครับแต่รายการนี้เนี่ยในช่วงท้ายๆเนี่ยแอบมีแผ่วให้เห็นเหมือนกันนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นทีมเวียดนามที่ดีที่สุดนะตอนนี้ของประเทศเวียดนามและก็โซนบ้านเราเลยครับเซอร์บารัสนี่ของจริงอยู่แล้วนะคุณผู้ชมก็สำหรับแฟนๆของเซอร์บารัสก็ผมเอาใจช่วยด้วยเหมือนกันเลยครับอย่าง Watch Party ล่าสุดที่ผ่านมาที่ผมได้ไปลุยที่งานที่สามย่านมิตรทาวน์มามีคนเวียดนามคุณผู้ชมมาเป็นกลุ่มเลยนะครับใส่เสื้อเซอร์บารัสมาแล้วเขาก็บอกว่าเขาเชียร์เดย์เทรดจากไทยแล้วด้วยนะครับน่ารักมากๆเลยครับในส่วนของ FaZe Clan เนี่ยคุณผู้ชมที่ต้องบอกว่าเป็นฝันร้ายจริงๆครับกับ eArena ทีมไทยเราครับที่ต้องลุ้นให้ FaZe Clan เนี่ยจบอันดับ7นะครับแต่พวกเขาครับฝ่าฟันอุปสรรคทั้งรายการมาเลยในรอบ final รวมถึงรอบ group stage ด้วยคุณผู้ชมที่ต้องบอกว่าจะไม่มีแววได้เข้าไปแล้วนะครับแต่ว่าอีกวันหนึ่งเนี่ยพังอาจมากสุดท้ายครับก็ประคองฟอร์มได้ดีครับมีช็อตที่เคอร์ซี่เก็บทีมฟอลคอน4ด้วยชุดเดียวหายชุดเดียวหายช็อตนี้นี่ผมบอกเลยว่าผมตกใจด้วยรวมถึงคุณผู้ชมก็น่าจะไม่พอใจสักเท่าไหร่แต่ก็ตามนั้นแหละครับตามผลงานตามหน้างานที่มันจะต้องลุยกันต่อไปคุณผู้ชมสำหรับ FaZe Clan ครับในรายการนี้พวกเขาก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วแหละครับยักษ์ใหญ่ทีมหนึ่งครับคุณผู้ชมของเกาหลีครับเจนจีครับคุณผู้ชมที่ต้องบอกว่าวันสุดท้ายนี่เอาเรื่องจริงนะครับฟอร์มพุ่งทะยานมากๆเลยครับแต่พวกเขาเนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้าเทียบกับ line up ชุดเดิมๆนะครับคนยังจำภาพชุดเดิมนะครับแต่ชุดนี้นะสำหรับมุมมองของผมก็ถือว่าเอาเรื่องครับเก็บประสบการณ์อีกสักหน่อยผมว่าดุแน่ๆเลยครับโดยเฉพาะแอดเดอร์ครับ ยอดยักษ์ใหญ่จากทีมจีนอีกหนึ่งทีมครับคุณผู้ชม 17 Gaming ครับที่ต้องบอกว่าในรายการ PGS 5 ที่ผ่านมาครับพวกเขาไม่สามารถปิดแชมป์ PGS ไปได้ให้สัมภาษณ์มาครับว่าเจ็บใจแล้วก็อยากจะพิสูจน์ตัวเองอยากจะทำให้ได้อีกหนึ่งครั้งด้วยนะครับสำหรับ PGS 6 และพวกเขาทำได้ดีจริงๆในครั้งนี้ถึงแม้ว่าจะไปไม่ถึงฝันนะคุณผู้ชมคือต้องบอกว่า 17 Gaming ฟอร์มดีมากๆนะครับจบอันดับ 2 ของรายการนี้แต่ว่าทีมที่เขาตามคือ Twisted Mind ครับคุณผู้ชมตามเหนื่อยจริงๆนะครับได้ 3-4 แต้มไม่พอจบออกจากเกมครับ Twisted Mind ก็ยังอยู่ในเกมซะอย่างนั้นเลยนะครับเอาช่วยต่อไปครับสำหรับ 17 Gaming นะครับแหมพระลองจริงๆเลยครับแล้วก็อันดับหนึ่งครับคุณผู้ชมรู้กันอยู่แล้วนะ Twisted Mind ครับประวัติศาสตร์ใหม่ของ PUBG ในระดับ Global Series เลยครับที่ได้ไปถึง 3 สมัยติดเลยนะครับ PGS 4 PGS 5 และก็ PGS 6 ที่ผ่านมาครับเผลอๆนะคุณผู้ชม ระดับโลกเนี่ยรายการ PGC จะเอาอีกด้วยหรือเปล่าอันนี้พูดเล่นๆนะไม่รู้ว่าจะได้จริงหรือเปล่านะคุณผู้ชมแต่ก็ต้องรอดูกันนั่นแหละครับเอาละครับผมได้มีการ research มาคุณผู้ชมว่า Twisted Mind นั้นของจริงหรือเปล่าเลยครับข้อมูลตามนี้เลยครับจากที่ผมได้ไป research มาครับคุณผู้ชม Twisted Mind ครับโดดทั้งหมด 18 โดดถูกต้องไหมครับในรอบ final นะครับวงเข้าพวกเขาคุณผู้ชม เข้าแค่ 9 วงครับ ส่วนอีก 9 คือไม่เอาพวกเขาเลยครับคุณผู้ชม นั่นกับว่าอะไร นั่นกับว่า 50%เนี่ย Twisted Minds อยู่ใน position ที่ดีครับคำว่าวงเข้าเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่ามาจบจบจบนะคุณผู้ชมหมายถึงว่าในวง 1 วง 2 วง 3เนี่ยพวกเขาเนี่ยไม่ได้ที่จะขับรถฟันฝ่าอุปสรรคอะไรมากมายครับปิดขอบวงด้านแคบไปรักษา position ของตัวเองอันนี้ในกรณีเฉพาะคลิปนี้ของผมเท่านั้นนะคุณผู้ชมผมจะเรียกว่าวงเข้า ในส่วนของการที่วงไม่เข้าคืออะไรวงไม่เข้าคือเขาต้องฟันฝ่าเอาตัวเองเข้าไปเลยครับวง 1 ไม่เอาเขาวง 2 ก็ไม่เอาเขานะครับสุดท้ายเนี่ยอาจจะไปเห็นว่าวง 5 วง 6 เอาเขาแต่เขาลุยฝ่าเข้าไปด้วย skill play ของเขาเอง อันนี้แหละครับผมถึงจะใช้คำว่าวงไม่เข้า ประมาณนี้แล้วกันนะคุณผู้ชม ซึ่งต้องบอกว่า research ที่ดูมาจากทวายนะสำหรับใครที่สนใจก็ไปดูได้นั่นเองนะครับ9 9 ใน 18 นะคุณผู้ชมไม่เอาเขาเลยนะครับอีก 9 เนี่ยก็คือต้องบอกว่าพวกเขาเล่นได้ไม่ยากเย็นนักคุณผู้ชมแต่ก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่าในส่วนของ 9 วงที่ไม่เอาเขาคุณผู้ชม พวกเขามีแต้มติดไม้ติดมือแบบน่าตกใจด้วย อันนี้เลยครับก็อาจจะรวมไปถึงที่เขาได้สล็อตไป PGC แล้วหรือเปล่า หรือว่าเป็นแชมป์เก่าแล้วหรือเปล่า แต่สุดท้ายอยากให้มองแบบนี้ครับคุณผู้ชม ทุกทีมครับรวมถึง Twisted Minds นะสตาร์ทพร้อมกันคุณผู้ชม สิ่งที่พวกเขาได้มาอยู่ตรงนี้ได้ก็เพราะว่าฝีมือของพวกเขาเองเลยครับส่วนผู้ชมครับมีความเห็นว่าไงก็พิมพ์ลงในคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความเห็นกันได้นะครับเอาละครับจบไปแล้วในเรื่องของ Twisted Minds นะคุณผู้ชมนะครับเผื่อจะเขาเรียกว่าอะไรอะคลายข้อสงสัยนะครับให้คุณผู้ชมกันสักนิดนึงผมมีแถมพิเศษอีกหนึ่ง topic ครับ topic ที่ผมจะพูดถึงนะครับคือกลางวงหนึ่งครับคุณผู้ชม ก็คือผม research มาแล้วเหมือนกันครับ ในทั้งหมด 18 รอบโดดนั่นเองนะครับของรอบ final นะคุณผู้ชมทีมที่อยู่กลางวงหนึ่ง กลางวงหนึ่งเท่านั้นนะครับคุณผู้ชม 8 ครั้งดี 10 ครั้งไม่ดีครับ 10 เกมที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมคำว่าไม่ดีคือทีมที่อยู่กลางวงหนึ่งครับ 10 เกมครับพวกเขาวงหนีมากๆครับ ไม่สามารถที่จะฟันฝ่าไปได้ครับในวง 3 วง 4 ครับบางทีมอาจจะทำได้ครับคุณผู้ชม แต่สุดท้ายก็ไปไม่ถึงฝันครับฟันฝ่าอุปสรรคยากเกินไปในหลาย ๆ จังหวะหลาย ๆ ปัจจัยนั่นเองคุณผู้ชมนั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่า PUBG ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมคือก็เป็นมานานแล้วแหละครับคือการเล่นกับวงหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมต้องบอกว่าอย่าเพิ่งไปเฮอย่าเพิ่งไปดีใจมันวัดกันที่วง 3 วง 4 นะครับแต่ก็มีครับอีก 8 เกมครับที่ต้องบอกว่าทีมที่อยู่กลางวงหนึ่งครับวงตบกลับมาเหมือนกันครับแต่สุดท้ายครับทั้งหมด 18 รอบโดดคุณผู้ชม rate เปอร์เซ็นต์เนี่ย 10 ใน 18 ครับผู้ชมกลางวงหนึ่งคือไม่ได้อยู่กับพวกเขานั่นเองครับก็เป็น fact เล็กๆน้อยๆที่แถมมาแล้วกันนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้มองกันไปยาวๆเลยครับวงหนึ่งอย่าเพิ่งไปเฮกันอาจจะเฮกันได้แหละคุณผู้ชม แต่ก็อย่างที่บอกแล้วมันมีเรื่องของดวงของเรื่องวงเข้ามาเกี่ยวด้วยประมาณนี้เลยครับที่แถมให้ โอเคแล้วครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมนะครับยังไงผมก็ฝากติดตามไปด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับใครที่มีคอมเมนต์นะครับคุณผู้ชมสามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างเลยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับแต่อยากให้แลกเปลี่ยนกันแบบใจเย็นๆกันนะคุณผู้ชมนะครับรับฟังทุกคนเลยนะครับแล้วเดี๋ยวถ้ามีคอมเมนต์ตรงไหนสงสัยอะไรเดี๋ยวผมจะไปตอบกลับเลยเลยครับสุดท้ายแล้วเสร็จสิ้นหน้าที่ของผมแล้วเลยครับคุณผู้ชมก็โฟกจิโร่นะครับขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ เอ้ยไม่ใช่ ยังกลางวันอยู่สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ